เจ้าภาพแผงฤทธิ์วันแรก หมากรุกเขมร โกงหน้าตาย ถ้าไม่ดีใกล้แพ้ไทย รีบประท้วง สุดท้ายจบเสมอ อ้างไทยฟาวไม่ยอมเดินต่อเพราะถ้าเดินต่อแพ้ไทยแน่ สำหรับความเคลื่อนไหวล่าสุดของกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสอง ที่กรุงพนมเปญ ประเทศกัมพูชา เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ซึ่งเป็นวันแรกของการแข่งขันกีฬาบางประเภทก่อนจะมีพิธีเปิดและปิดอย่างเป็นทางการในวันที่ ห้า กับ สิบเจ็ด พฤษภาคมตามลำดับ ดราม่าแรกของทัวร์นาเมนต์มาทันที ในการแข่งขันหมากรุกเขมรณมหาวิทยาลัยพนมเปญ ประเภทชายเดี่ยว เกม ห้า นาที มีนักกีฬาเข้าร่วมชิงชัยทั้งสิ้น หก ชาติ ชาติละ สอง คน แบ่งเป็น สอง กลุ่ม ได้แก่ตัวแทนจากกัมพูชา ไทย ลาว เมียนมา Vietnam และฟิลิปปินส์ จะแข่งแบบพบกันหมด ก่อนเอา สี่ คนที่ดีที่สุดจากทั้งสองกลุ่มเข้าสู่รอบต่อไป โดยในกีฬานี้จะเล่นกันสองกระดาน แต่ละกระดานหากหมากเสมอกัน ในเวลา ห้า นาที ต้องใช้เวลาที่เหลือเดินไปเรื่อยๆ จนครบ หกสิบสี่ ครั้ง เพื่อตัดสินผลแพ้ชนะ ซึ่งทางสมาคมกีฬาหมากรุกสากลของไทย ได้สอบถามไปยังเจ้าภาพ ก่อนจะได้รับการยืนยันว่า จะใช้กฎนี้เพื่อตัดสินชี้ขาดอย่างเข้าใจตรงกัน แต่แล้วประเด็นก็เกิดขึ้นในทันทีในคู่เปิดหัวระหว่างทัพฟ้า คำหน่อแก้ว ของไทย พบกับซกลิมเฮง ของกัมพูชา ที่ได้ชื่อว่าเป็นมือหนึ่งของเจ้าภาพ และเคยเอาชนะนักกีฬาไทยมาแล้วหลายคน ผลปรากฏว่าหมากของทั้งคู่เสมอกันในเวลา ห้า นาที โดยทัพฟ้าเหลือเวลาอีก ยี่สิบเก้า วินาที ส่วนซกเหลือเวลา สิบสี่ วินาที หากใช้กฎที่ตกลงกันไว้ ทัพฟ้ามีสิทธิชนะสูงเพราะซกไม่มีทางเดินหมาก หกสิบสี่ ครั้งได้ ภายในเวลา สิบสี่ วินาทีแน่ๆ เมื่อสถานการณ์เป็นเช่นนั้นทำให้ฝั่งซกทำการประท้วงว่าทัพฟ้าฟาวล์ระหว่างแข่งขันโดยให้เหตุผลว่าเดินหมากไม่ตรง และทำตัวหมากล้มบ่อย ทำให้ซกไม่ขอเดินต่อเพื่อหาผู้แพ้ชนะ และต้องการให้คำตัดสินจบลงด้วยผลเสมอ หลังการประท้วงและโต้เถียงในเรื่องนี้จบลงด้วยการที่ฝั่งไทย ยอมให้กัมพูชาเป็นฝ่ายสมหวังกระดานแรกจบลงด้วยผลเสมอไป เนื่องจากมองว่าเพิ่งเป็นรอบแรกและไม่อยากมีปัญหายืดเยื้อ จนทำให้เสียเวลาและบรรยากาศในการแข่งขันนั่นเอง จึงยอมรับผลเสมอและเมื่อสู้ต่อกระดานที่สองมือหนึ่งเขมรก็ทำอะไรไทยไม่ได้ จบที่เสมอกันสองเกม สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก comment ต์แรกบอกว่า สันดานแบบนี้ไปแข่งที่อื่นถึงแพ้ทุกที ไม่โฆษณาประสิทธิภาพและศักยภาพ ทั้งความสามารถและสมองเป็นเจ้าภาพครั้งเดียว คนเกลียดทั้งอาเซียน comment ต์ต่อมาบอกว่า ด้านได้ไออดสินะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถือว่าฉลาดมาก ถ้าเล่นต่อจะแพ้ เลยบอกกรรมการขอหยุดตอนนี้เท่ากับยังไม่แพ้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ผมดูอยู่ครับ จริงๆ จะไปว่ากรรมการก็ไม่ได้เท่าไหร่ ที่ผิดคือฝ่ายจัดทำหมากโคตรห่วย วางแล้วไม่มั่นคงเลย จังหวะจะหมดเวลา ที่รีบกันก็คือล้มกันมั่ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อย่าใช้คำว่าฉลาดกับคนชาตินี้เลย ใช้คำว่าโง่ แต่อวดฉลาด ยังพอถูไถไปได้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า จะแบบเนียนๆ หรือจะแบบด้านๆทุกชาติกำลังจับตามองอยู่ แต่ดูจากสันดานแล้ว คงจะหาทุกวิถีทางตีหมื่นหน้าด้าน เล่นกันตาใสๆนี่แหละ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ได้เหรียญจากประเทศนี้ก็โยนโยนไว้มุมไหนของบ้านก็ได้นะ น่าจะเป็นเหรียญที่ด้อยคุณค่าที่สุดเท่าที่มีมา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เคยเตือนแล้วอย่าไปร่วมแข่งขันกับมัน ทั้งโกงทั้งตุกติกแบบหน้าด้านๆ แข่งไปก็เสียอารมณ์ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ประเทศนี้มีคนดีมีน้ำใจนักกีฬารักความยุติธรรมบ้างไหมเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แข่งในกัมพูชาเล่นให้เต็มที่แพ้ก็ช่างมันเถอะ พอรู้อยู่แล้วว่ามันต้องโกงแน่ๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ยกทีมกลับบ้านเถอะครับ เปลืองตัวนักกีฬาไทยทำไม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คอยดูเถอะ ซีเกมครั้งนี้จะมีการโกงมากที่สุด เจ้าภาพมีโอกาสได้ถึง สองร้อย เหรียญแน่ๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แพ้ก็คือแพ้ยอมรับเป็นลูกผู้ชายสิครับ โกงเขาได้ชัยไป แล้วจะรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองได้อย่างไร คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แสดงว่าซีเกมครั้งนี้เจ้าภาพจ้องจะเล่นงานไทยทุกรูปแบบ เป็นซีเกมที่อัปยศที่ของเอเชีย เท่าที่เคยมีมาเลยหากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ งานนี้เขมรมีหน้าแหกยับ เทควันโด ควักเองหนึ่งล้าน ย้ายทัพนักกีฬาชุดลุยซีเกม ออกมาพักที่โรงแรม ไม่พักหมู่บ้านนักกีฬาซีเกม ล่าสุดบิ๊กเอ ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมลศรีวิกร นายกสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทย เป็นประธานการประชุมใหญ่สามัญประจำปี ที่โรงแรมอเล็กซานเดอร์กรุงเทพ โดยมีนายธนาดิต รักตบุตร เลขาธิการสมาคมพร้อมด้วย สโมสร สมาชิก หนึ่งร้อยสิบหก จากทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด สโมสรสมาชิกเข้าร่วมประชุม ซึ่งถือเป็นไปตามระเบียบข้อบังคับของสมาคม ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมลศรีวิกร แจ้งต่อที่ประชุมถึงการดำเนินงานของสมาคมในรอบปีที่ผ่านมา ภายหลังจากที่ต้องเจอกับสถานการณ์ที่ยากลำบากจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า เป็นเวลากว่า สาม ปี ล่าสุด เมื่อปี หกห้า สถานการณ์เริ่มดีขึ้นสมาคมและสโมสรสมาชิก จึงสามารถกลับมาจัดกิจกรรมต่างๆ รวมทั้งส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันต่างประเทศได้มากยิ่งขึ้น ซึ่งผลงานของนักกีฬาเทควันโดไทย อยู่ในระดับที่น่าพอใจ สามารถคว้าเหรียญรางวัลได้จากทุกรายการที่เข้าแข่งขันซึ่งถือเป็นนิมิตหมายที่ดีที่จะเดินหน้าไปสู่เป้าหมายที่วางไว้ โดยเฉพาะในมหกรรมกีฬาโอลิมปิกเกมส์ สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส ซึ่งสมาคมตั้งเป้าหมายคว้าเหรียญรางวัลให้ได้อีกครั้ง ขณะที่นายเลิศ นิธิรานนท์ อุปนายกคนที่หนึ่ง และเหรัญญิกแจ้งว่าสมาคม สรุปงบดุลประจำปี สิ้นสุดณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมปี หกห้า มีรายได้รวม หกสิบห้าล้านสี่แสนเก้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบหกจุดเก้าศูนย์ บาท มีรายจ่ายรวม เจ็ดสิบสี่ล้านหกแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยหกจุดศูนย์สาม บาท สรุปมีรายได้ต่ำกว่ารายจ่าย เก้าล้านสองแสนหนึ่งพันห้าร้อยสิบสองจุดสี่สอง บาท หลังการประชุมบิ๊กเอผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมลศรีวิกรกล่าวว่า จากข่าวความไม่ชัดเจน ความไม่สะดวกสบาย ทั้งเรื่องที่พักอาหารและการเดินทาง ไปสนามแข่งขันในศึกซีเกม ครั้งที่ สามสิบสอง ที่กัมพูชา สมาคมจึงไม่ขอเสี่ยง และตัดสินใจ ย้ายนักกีฬาผู้ฝึกสอนและเจ้าหน้าที่รวม ยี่สิบแปด คน ออกมาพักที่โรงแรม ซึ่งงบประมาณค่าโรงแรมเกือบ หนึ่ง ล้านบาทตรงนี้เป็นของสมาคมล้วนๆ ทั้งนี้ก็เพื่อให้จอมเตะไทย ทั้งประเภทต่อสู้และท่ารำ กินอิ่มนอนหลับ พักผ่อนเต็มที่ พร้อมลงสนามล่าเหรียญทอง กันอย่างสบายใจ เชื่อว่าการที่เราย้ายมาพักโรงแรมเอง จะมีส่วนสำคัญและเป็นผลดีต่อนักกีฬา ที่จะก้าวไปสู่เป้าหมายเหรียญทองในซีเกมครั้งนี้แน่นอน นายกกีฬาเทควันโดไทยยังกล่าวถึงศึกเทควันโดชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสาม ที่เมืองบากู ประเทศอาเซอร์ไบจาน ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ถึง สี่ มิถุนายนว่า รายการนี้สมาคม ส่งนักกีฬาเข้าแข่งขัน แปด คน แบ่งเป็นชาย สี่ คน และหญิง สี่ คน แน่นอนว่าศึกซีเกมแชมป์โลกมีความเข้มข้นและไม่ใช่งานง่ายๆเลย ทุกชาติต้องการเหรียญและคะแนนสะสมเพื่อคว้าโควต้าโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ อย่างไรก็ตามเมื่อพูดถึงทีมเทควันโดไทยก็ต้องโฟกัสไปที่พาณิภัคเป็นเรื่องปกติ ซึ่งครั้งที่แล้วพลาดไปนิดเดียว โดยรอบรองชนะเลิศ แพ้ให้กับสาวเม็กซิโก เจ้าถิ่น ส่วนครั้งนี้น้องเทนนิสมีความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างมากที่จะไปทวงคืนแชมป์โลกกลับมาให้ได้ ซึ่งผมเองก็มั่นใจว่าจะทำได้ และจะเป็นแชมป์โลกสมัยที่สามของน้องเทนนิสอีกด้วย บิ๊กเอกล่าว สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก comment ต์แรกก็บอกว่า กินให้อิ่มนอนให้หลับ เตะให้หมอบทุกแมตช์ไปเลยค่ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ทำถูกต้องแล้วครับ ทีมเทควันโดไทยสู้ๆครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เหมือนโดนบีบให้เสียเงินกับประเทศนี้ไม่ว่าจะทางไหน เงินก็เข้าประเทศมัน ไม่อยากให้ไปเหยียบเลยค่ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถ้าไปแล้วลำบากก็อยู่เฉยๆดีกว่า ออมแรงไว้แข่งที่อื่นเถอะค่ะ เหมือนลำบากลำบนจริงๆ กีฬาสีตำบล คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ที่จริงแล้วไม่อยากให้ไปเลยนะ ประเทศนี้สงสารเด็กๆ นักกีฬาทุกคนเลยค่ะ มันไม่พร้อมมันจะจัดไปเพื่ออะไร มีประเทศนี่แหละห่วยสุดๆ ตั้งแต่เคยเห็นมา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สุดยอดมากเลยค่ะ สงสารนักกีฬาทุกคนค่ะ เอาน้ำไปดื่มเองด้วยนะคะ ทุกคนเป็นห่วงค่ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สุดยอดมากค่ะ นักกีฬาทุกคนเสียสละทำเพื่อชาติ ควรได้รับสิ่งดีๆ ผลออกมาขอให้ได้ ทองทุกรุ่นเลยนะคะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คือคิดไว้แล้วว่ามันต้องเป็นแบบไหนดีมากค่ะ คิดถูกแล้วค่ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ทำถูกแล้ว ดูแลให้ดีเลยครับ ตัวแทนชาติ ภาษีที่เสียไป อยากให้เอาไปใช้ประโยชน์ แค่นี้มันเล็กน้อยมาก รัฐเอาเงินไปใช้อย่างอื่นที่ไม่จำเป็นเยอะกว่านี้หลายล้านเท่า คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไปร่วมงานเพื่อเป็นเกียรติกับเจ้าภาพแต่เจ้าภาพให้เกียรติแขกผู้มาร่วมงานขนาดไหน จนต้องควักเงินขนาดนี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ทำถูกแล้วครับ ห่วงความปลอดภัยด้วยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ซีเกมครั้งนี้ปัญหาเยอะมาก เขาไม่พร้อมหรือว่าอะไรก็ตาม ผมว่าไม่น่าส่งนักกีฬาลูกๆหลานๆเราไปแข่งเลยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ชื่นชมเอาใจช่วย แต่ไม่ดูนะครับ มีความรังเกียจ ลูกหลาน พยานละแวกเป็นการส่วนตัวสูง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แค่ซีเกมไม่ต้องไปแข่งก็ได้นะ รู้สึกเหมือนไม่คุ้มเลย จริงๆ เก็บเงินไปทำอย่างอื่นจะดีกว่า เอาเงินไปให้เข้าประเทศมัน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อยากให้ไทยถอนตัวทุกประเภทกีฬา ปล่อยให้มันแข่งกันไป คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สิงคโปร์เคยคัดค้านไม่ให้กัมพูชาเข้าร่วมอาเซียนแต่ไม่ฟังกันเอง เราไม่ควรเลือกคบคนพาลตั้งแต่แรก หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไร สามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ